สบายดี นายฮ้อยสิไปขายถ่านเด้อพี่น้อง
ไปเรียน เอามา ขวางมา
ลูกค้าสั่งถ่าน 20 สอบ พอดีหมดนะถ่านในห้องนี่ บ่พอกันพี่น้องเอ้ย เขาจะได้หา 60 สอบพุ้น ถ่านบ่พอ
โอ้
รอรอบหน้าพุ้นแหละ หมดไปเลยนี่
งาน
อันพวกรถน้ำก็มาเอาอีกห้าสอบมื้อนี้ก็ได้ ถ่าน 40 กว่าสอบ
ครับ
ไปส่งเขา 20 สอบนี่
ซื้อทางใหม่ก่อน
แต่ไปส่งทางแบงปิ้งไก่ เกลือกบก่อนเด้อ เอา กิน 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 กินได้แม่ กินได้แม่ เอา เอา กิน เท่าไหร่ ผู้ ผู้องค์หลวงองค์หลองอยู่ผู้ ผู้ ทางผู้ <laughs> อ้าว กิน อ้าว กินผู้เบิด ต้องเกลือหลาย ทางอาหารปลา อันนี้อาหารปลาเนี่ย อาหารปลารวม อ้าว ปลานิล ปลาดุกอยู่ในนี่ อ้าว กิน มันหากิน หัวอาหารปลาเพิ่นก็กินได้กบนะ เพิ่นบ่ได้เลือกได้ กินนำกันเลย
มันกินอยู่บ่กบอ่ะ
มันกิน
มันสวดกินอยู่บ่ล่ะ
ตอนนี้เพิ่นยังซึ้งอยู่เดี๋ยวนี้ ได้กินอยู่เด้ สวบกินอยู่ เกลือมื้อเช้านี่ก็เบิดแล้วเด้
กิน มันสิบ่อย
กิน มันกิน
เออ เคยกบเขาเคยเกลือ
กินได้ เบิ่งตัวนี้เหยียดแข็งแรง เหยียดคือเพิ่นสิตายนี่ เห็นกว่าพี่น้อง เลี้ยงอิหยังกะแพงอันนั้นผู้ สองโตก็อยู่พุ่น ผู้ ผู้ที่ 24 โต อยู่ในนี่ เลี้ยงพอได้แยง พอได้แยงเพิ่น เตรียมไปเลยพี่น้อง ถ่านข่อย 20 สอบ เอาไปจำหน่าย แม่ค้าปิ้งไก่ สบายดี สบายดีเด้อ อ่อมเนื้อเด้อพี่น้อง นี่มันอ่อมเนื้อ อ่อมเนื้อ ใส่ข้าวเบือ นี่ก็ผัก เดี๋ยวก็เอาผักลง นี่ เนื้อสุกแล้ว แม่มันปรุงยังทุกอย่างเรียบร้อย ข้าวหัวไชไคร้ ใบมะกรูด ผักนางตู อ่อมเนื้อ เด้อมาเด้อ มากินนำแม่หมอนเด้อ แซ่บๆ เด้อ อาหารแลง เห็นปะ เอาข้าวหมอมาอัดไป มาบัดนี้ก็กินข้าวนำกันเด้อแล้วเด้อเด้อแกงสิ้น <laughs> แกงสิ้นคุ้ย ออมพี่น้องใส่กระเบือว่าเป็นแกง ออมใส่ผักกาดซ้อม มาแซ่บๆมากันเด้อ มามากินข้าว <laughs> มาเด้อมาเด้อ ออมเนื้อแม่มอนแซ่บแซ่บ สุดยอด มา แซ่บๆน้ำกันเด้อ เด็กๆเขาก็กินต้มบอกต้มหวาน ต้มหวานมัน บ่กินข้าวนะแม่จักเถื่อดอก กินไผกินมันไผอยากไผกินว่าซั่นซะ
เอาไหมลูก
เจ้าอยากงามหนึ่งเขาก็อยากงามหนึ่งนะ
ใส่โลด ได้ที่มา มาแล้วหูแล้วได้ที่
แซ่บสุดยอด เบิ้ลพรลงเลยลูกข่าวเจ้าฮะ มันดังโพด เบิ่งข่าว ข่าวบ้านข่าวเมืองคนมักเบิ่งข่าว ข่าวไทยข่าวเขมร แซ่บเด้ออ่อมเนื้อนี่แซ่บเด้อมาเด้อมาเด้อ <laughs> กินน้ำกัน ไปกินหยังก็แซ่บหมดแม่หมอนน่ะ <laughs> มันมีบ่แซ่บ บ่เชื่อบ่เชื่อเนาะ บ่ได้กินน้ำ <laughs> บ่ได้กินน้ำบ่เชื่อดอกแม่หมอน <laughs> มาเด้อ ข้ามมา ประเทศไทยประเทศลาวมันใกล้ มาหากันได้ ผู้ใดมาแต่เมืองนอกก็ มาไทยก็ข้ามมาหลีดเที่ยวลาวเด้อ <laughs> มาลองฝีมือแม่หมอน เฮ็ดกับข้าวสู่กิน มันแซ่บคือเราเว้าอีหลีบ่ ไปลองฝีมือแล้วก่อนนะ <laughs> มาเด้อมาเด้อ รุ่นเอื้อยรุ่นน้องรุ่นลูกรุ่นหลานมาโลด มาหาแม่หมอน หาแม่หมอนคนใจดี บ่หายบ่ยากไผเบิด เนาะ หายไปหยังเนาะมันบ่ดีความหาย เว้าดีๆเว้าม่วนๆมันม่วนคนเฮา
ได้เยอะกว่า ถ้าขีดแบบที่ฝรั่งเศสขีดเนี่ยแม่งก็ใช้ร่วมกัน แต่ถ้าขีดแบบที่กูต้องการขีดให้เส้นมันเล็กลงปรากฏแม่ง ล้ำได้เต็มได้เต็มได้เต็มแล้วกูได้ครอบครองนี่คือเจตนา ใดๆเขาไม่ดูที่เจตนา แล้ว
สะเบิ้นนะกินของหวานกับข้าวสะเบิ้น เพิ่นซื้ออันมันน่ะนะมันที่เขาขุดมากระดงน่ะมันเทียนมันอีหยังน่ะ เพิ่นซื้อมา เพิ่นก็มาต้ม ต้มต้มจนเปื่อยผลึกโพด แม่ก็ไปซื้อกะทิมาใส่
เอาดังไฟขึ้นอีกนะฮะ
มาเคี่ยวใส่น้ำตาลเสื่อมน้ำตาล
น้องน้ำก็ได้มาดังไฟ
โอ้ยสมพ่อต้มจนเปื่อยอีกเดียวกระโดด เพิ่นก็กินกับข้าว
แต่ก็เอา
อาหารนี่บ่ปานใดดอกเพิ่น มักกินของหวานกับข้าวสะเบิ้น แม่หมอนกินอยู่ดอกของหวานมันบอกกินกับข้าวหรอก มีแต่ขนมและกินกับข้าวแม่หมอนกิน ประเทศน้ำหวานก็คือน้ำหวาน
แต่ก็เอาไปขึ้นปอกเปลือกก่อน
ก็หมูส้มทั้งเปลือกก็ได้ส่งไปสิปอกเปลือกก็บ่ ปอก ส้มทั้งเปลือก เนื้อนี่ก็นุ่มๆ เนื้อบ่หยาบ แซ่บๆ
หมดโทรศัพท์เนาะภาษีเมื่อกัน
ใครลืมโทรศัพท์
ไม่ได้
ตอนแรกลืมโทรศัพท์เดี๋ยวนี้
เออ
เดี๋ยวมันมาเอาแล้ว
มายังโทรถ่ายโรงงานจะสูงมาส่งงาน จากรถเป็นยังไงอายัง ที่รถเป็นนำไปเคียน
เนี่ยจะไปส่งให้
จากรถเป็นยังไงหายางที่รถมานำเนี่ยไปเคียนที่รถ
อยู่ในใจเดี๋ยวนี้
หน้าโรงงานจะสูง
อยู่หน้าโรงงานจะสูบ
ใช่กับว่า ยางที่รถมันเคียน
นี่นะ
กินข้าวแต่เช้ามันนอนน่ะ
ยางที่รถ
หิวข้าว
แล้วที่รถนะ
ยางที่รถยังก็ได้นะ จากรถมันขึ้นแล้ว
กินข้าวสองเวลา
ใส่รถตรงป่า
เช้าแรง เดี๋ยวมันกินข้าว
ในห้องกูแล้ว
ข้าวเที่ยงเราบ่กิน อ่ะคลิปนี้ก็แม่หมอนลาเด้อ <laughs> โอเค บาย